สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับช่องเม้าท์มอยวอลเลย์คลิปนี้เราก็จะมาพูดถึงชัชชุอร โมกศรีกันครับ นัดเมื่อวานที่เธอไม่ได้ลงในเซตที่ 4 และ 5 นะครับ ว่าเกิดอะไรขึ้น ก็ต้องบอกก่อนเลยว่าบุ๋มบิ๋มเท่าที่เห็นเมื่อวานช่วงแรกๆ เธอก็สามารถตบได้ปังๆหลายแต้มเลยนะครับ และ skill รับก็ถือว่าใช้ได้ แต่โดมินิกันเขาสั่งจับบุ๋มบิ๋ม ทุกทางเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเสิร์ฟจี้ การบล็อก การตบของบุ๋มบิ๋ม จนทำให้หลังๆ เริ่มโดนจับทางได้อยู่หมัด โค้ชเห็นแบบนี้แล้วก็เลยมีการแก้เกมโดยให้บุ๋มบิ๋มได้ไปนั่งพักนะครับ แล้วก็ส่งออมลงมาแทน ซึ่งงานนี้ถือว่าโค้ชแก้เกมถูกครับ ออมลงไปสามารถช่วยในเรื่องของเกมรับได้ดีมากทำให้เกมของไทยดีเลยครับ ซึ่งถือเป็นการแก้เกมที่ถูกต้องแล้วนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้บุ๋มบิ๋มครับ ถือว่าทำผลงานในช่วงนัดก่อนๆที่ผ่านมาได้ดีงามมากๆ จนโดนสั่งปิดแบบนี้ ก็ลุยต่อนะครับในนัดหน้า